ช่วง เอฟ ดี Shop วันนี้มาพบกับนักพยากรณ์ยืนหนึ่งของเมืองไทย แล้วก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พบกับดรคฑาชินบัญชร สวัสดีครับอาจารย์คฑาครับ
สวัสดีพี่อ๋อยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี พี่อ๋อยทุกคนด้วยครับอ่าครับ
อ่าขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์นี่เป็นด็อกเตอร์ทางด้านไหนนะครับ
ด้านพุทธศาสตร์ครับของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีพระเป็นเพื่อนมีเพื่อนเป็นพระก็ได้เที่ยวไทยแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ไปรับพลังบวกพาไหว้พระสวดมนต์พาเดินทางท่องเที่ยวโอ้โหเยอะมาก
อ๋อ ใช่ไหม เออ อ๋อ หลายทริปก็พาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นผู้สูงวัยไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับสมัยก่อนเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแปดสิบเนี่ย
ครับ
ไม่ไปไหนต้องนอนกลางวันอ่อนเพลียไปวัดหรือไปภูเขาไปเที่ยวทะเลไปน้ำตกนั่งสมาธินั่งไม่ได้ละก็เขาก็จะรู้สึกว่าต้องอยากขึ้นรถละแต่ปรากฏว่าตั้งแต่เจอพี่ยิ่งยงป้าลองดูบ้างอ่าพอสั่งมาแล้วเดี๋ยวนี้ป้าป้าเที่ยวไหนไปด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยใส่ใจในตัวเองออกกำลังกายแล้วเขาก็ทานอาหารที่หลากหลายครบห้าหมู่ด้วยและที่สำคัญเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ
บี เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นผมก็เลยเปิดใจเพราะว่าตอนแรกเห็นป้าม้าเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ครับ อ๋อครับ
ไปดูใน Facebook ของพ่อกับแม่ผมหรือของผมได้ว่าจากที่ผมไปเที่ยวพากลุ่มต่างๆไปเที่ยวกันเนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปด้วยละอันที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของความสุขแล้วก็หลับสบายสดชื่นขึ้น
อ่า อาจารย์มั่นใจเลยว่าใช่เลย
มั่นใจมากครับเพราะว่าถั่งเช่าตัวนี้เนี่ยโรงงานผลิตได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้าสารสกัดถั่งเช่านี้เป็นออร์แกนิกได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาหรือ
อ๋อ ครับ
ยู เอส ดี เอ ด้วยนะครับยังมีเครื่องหมายฮาลาลชาวมุสลิมก็ทานได้ด้วยและยังได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากงาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า ด้วยและเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันอีกด้วยล่าสุดยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เพราะรับมาอีกสองรางวัล Top Brand Award ปี สองพันยี่สิบ และ ASEAN Top Quality Award ปี สองพันยี่สิบ ด้วย
นี่ต้องบอกต่อเลยครับเงี้ย
ต้องบอกต่อครับเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีให้กับรายการของพี่อ๋อยเลยนะครับฉลองยอดขายหกล้านกล่องซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดครับหกกล่องในราคาเพียง หนึ่งพัน บาทพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสามถุงรวมสิบห้าซองในราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นคุ้มสุดคุ้มครับและจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินคนละสองชุดวันนี้ให้เพียงแค่หกร้อยสายเท่านั้นนะครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ถ้าใครอยากลองก่อนเรามีชุดทดลองครับหนึ่งกล่องราคาเพียงสามร้อยบาทครับโทรเลยครับ
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด สะดวกมากยิ่งขึ้นตอนนี้นะครับ มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วครับ และ ซี เจ Supermarket ขนาด สี่ แคปซูล ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่ป๊าป๊ามาม้าผม ไม่ใช่พี่ยิ่งยงเท่านั้นนะฮะ คุณพ่อไวยพจน์ครูสลา พี่ฮายอาภาพร พี่วิลลี่เสนาหอย พี่หม่ำตุ๊กกี้ แอนนี่บุ๊ก พีเค แนนชลิตาพี่เอิร์กพี่ณวัฒน์และสองฮีโร่ของเรา
โอ้โหมากันเป็นกองทัพเลยนะครับ
พี่ไทยกับพี่ท็อปก็รับประทานด้วย พี่ยิ่งยงยังได้ร่วมบริจาคเงินและส่งมอบถั่งเช่าให้พี่ไทยพี่ท็อปไปมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วย
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมกับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับก็อยู่ที่ชุมชนวัดเทวราชกุญชรนะครับและวันนี้วันดีครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามก็ได้ฝากถั่งเช่านะครับ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับมาแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวชุมชนวัดเทวราชด้วยนะครับถัง
โปรโมชั่นพิเศษครับ ฉลองยอดขาย หก ล้านกล่องซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่ง ชุด หก กล่องในราคาเพียง หนึ่งพัน บาท พิเศษสั่งซื้อ สอง ชุด รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก สาม ถุงรวม สิบห้า ซองครับ ในราคา สองพัน บาท คุ้มสุดคุ้มครับ จำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินคนละ สอง ชุด วันนี้ให้เพียง หกร้อย สายเท่านั้นครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ครับ ถ้าใครอยากลองก่อน เรามีชุดทดลองครับหนึ่งกล่องราคาเพียง
ครับ
สามร้อย บาทครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด สะดวกมากยิ่งขึ้นตอนนี้นะครับ มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วครับ และ ซี เจ Supermarket ขนาด สี่ แคปซูล ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น และยังการันตีด้วยยอดขายกว่า หก ล้านกล่อง ถั่งเช่ายิ่งยง ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคาครับ
ก็รีบโทรเข้ามาด่วนจีณบัตรนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณดรคฑาชินบัญชรนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์คร
ขอบพระคุณครั
บั
บ
รับพลังบวก
เย
เย้้